สวัสดีครับผม TeTae Rock You ครับคอร์ด C major คอร์ดเดียวนะครับเราสามารถจับได้หลายรูปแบบทั่วคอกีตาร์ครับเพราะอะไรนั้นมาดูคลิปนี้นะครับผมปกติเนี่ยถ้ามือใหม่กำลังเพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์นะครับพอบอกว่าจับคอร์ด C เนี่ยแน่นอนจะต้องมาแบบนี้เลย อาจจะต้องมา 3 นิ้วไว้ก่อน Open String ไว้ก่อนอันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นกีตาร์นะครับแล้วก็เราสามารถต่อยอดจากคอร์ดอย่างเงี้ยไปจับ C ได้ทั่วคอกีตาร์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะ C นี่ก็ C major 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 โอ้ไม่ถึงละ อันนี้ไม่ถึงละนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องเกริ่นก่อนว่าคอร์ดเนี่ยนะครับมันมีจุดกำเนิดนะครับก่อนที่จะเราจับคอร์ดแบบนี้ คอร์ดเนี่ยมันก็สร้างมาจากตัวโน้ตนะครับซึ่งคอร์ด C major เนี่ยมาจากตัวโน้ต3ตัวนะฮะตัวโน้ต3ตัวก็จะมี C E G นะครับถ้าเราจะเกริ่นไปอีกว่าไอ้ C E G นี้มันคืออะไรนะครับมันก็มาจากทฤษฎีดนตรีแล้วนะครับถ้าเราไล่สเกล C major มันก็คือตัวโน้ตลำดับที่135นะครับของ C major scale ก็คือ C E G นะครับซึ่งกลุ่มโน้ตแบบนี้นะครับถ้าเรากระจายโน้ตเนี่ย จะเรียกว่า arpeggio นะครับแต่ถ้าเราเอา arpeggio เนี่ยมาเรียงกันนะครับแล้วดีดทีเดียวเนี่ย มันก็คือคอร์ดกีตาร์นะครับโอเคงงไหมอันนี้คือเริ่มตั้งแต่จุดกำเนิดนะครับว่าคอร์ดเนี่ยมาจากอะไรนะครับ หรือว่าถ้ามือใหม่ฟังตรงนี้แล้วมันงงนะครับผมสรุปว่าอย่างนี้แล้วกันคอร์ด C เนี่ยมาจากตัวโน้ต3ตัวนำมาสร้างคอร์ดนะครับ แล้วถ้ามือใหม่งงอีกว่าเฮ้ยตัวโน้ต3ตัวทำไมเราดีดไปตั้ง5สายนะครับเนี่ยดีดทีเดียว5สาย มันก็คือตัวโน้ตที่มันซ้ำกันครับมันก็คือตัวโน้ต3ตัวนั่นแหละ เราก็ไล่เลย สาย5เนี่ยเป็นโน้ตตัว C สาย4เนี่ยเป็นโน้ตตัว E สาย3เนี่ยเป็นโน้ตตัว G ครบแล้วแต่ทีนี้สาย2เนี่ยก็คือโน้ตตัว C ซ้ำนะที่เราจับอยู่แล้วก็สาย1ที่เปิดสายก็คือโน้ตตัว E ซ้ำนะครับมันก็คือโน้ต3ตัวซ้ำกันได้ครับผม ที่มันซ้ำกันเนี่ยระดับเสียงสูงต่ำอย่างสาย5เนี่ยเป็นตัว C ต่ำ สาย2เป็น C สูง เห็นนะมันก็ระดับเสียงนะครับแต่ทีนี้มือใหม่อาจจะงงอีกว่างงหลายอย่างนะครับอันนี้ผมพยายามหาจุดที่น้องๆมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยคอร์ด C เนี่ยทำไมสาย6ไม่ดีดสาย6ก็เป็นโน้ตตัว E เหมือนกันเป็นสายเปล่า มันก็อยู่ใน C E G ถูกไหมแต่ทีนี้พอเราไปดูตามตารางคอร์ดสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มจับกีตาร์มือใหม่จะเห็นกากบาทที่สาย6นะครับว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ให้เราดีดสาย6เราดีดสาย6ก็ได้อย่างเงี้ย คำตอบก็คือได้ครับเพราะว่าสาย 6 เนี่ยเป็นโน้ตตัว E ที่อยู่ในคอร์ด C เหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ดีดสาย 6 นะเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าในคอร์ด C เนี่ยเราจับตัวเบสเนี่ยคือสาย 5 อยู่ นะฮะถ้าเราดีดสาย 6 ไปด้วยเนี่ยเท่ากับว่าไอสาย 6 เนี่ยตัวเบสมันจะใหญ่กว่าสาย 5 ที่เราจับมันก็กลายเป็น C on E อะไรประมาณนี้เหมือนว่าเป็นคอร์ด C และ on ตัวเบส E อีกทีนึงอ่ะ เสียงมันจะดูอุ้มๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าถ้ามองง่ายๆเลยถ้าเราตีคอร์ดแบบว่าเปิดสาย 6 เนี้ย มันจะมีเสียงเบสที่เป็นตัว E เนี่ยบึ้งบึ้งบึ้งล้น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 ถ้าตีกับกีตาร์โปร่งเนี่ยโอ้โหจะฟังชัดเลยนะครับมันอาจจะดูบวมไปอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือแนะนำว่าให้เรา move สาย 6 ไว้ดีดสาย 5 ลงมา เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือจุดเริ่มนะโอ้ยังไม่กระจายทั่วคอเลยอันนี้ก็เกิดมายาวเลยนะครับเผื่อมือใหม่หลายคนเข้ามาดูแล้วก็งงจุดนี้นะครับเลยอธิบายขออีกนิดเดียวคือถ้าเราจับคอร์ด C แล้วมือใหม่หลายคนเนี่ยจะไปดีดโดนสาย 6 ประจำเลยนะครับอาจจะต้องเกรงว่าสาย 5 ลงมาลงขึ้นลงอะไรเงี้ยไม่ถนัดผมใช้วิธีใช้นิ้วโป้งเนี่ยบล็อกสาย 6 นะครับ เนี่ยมันจะ move สาย 6 อุดๆไว้อยู่นะครับแล้วก็จับคอร์ด C ปกติ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือใช้นิ้วโป้งแบบกำคอบล็อกนะครับมาถึงคอร์ด C ที่ผมจะไล่ไปทั่วคอนะอย่างที่ผมบอกว่าคอร์ด C เนี่ยมันก็คือโน้ตตัว C E G นะครับ Arpeggio 1 3 5นำมาสร้างคอร์ดนะฮะทีนี้เวลาที่เราจะเข้าไปกลางคอเข้าไปในคอเนี่ยมันก็คือการพลิกกลับนะครับของตัวโน้ตนั่นเองนะครับจากที่เราจับฟอร์มแรกเนี่ยพอเราเข้ามาการเรียงลำดับมันจะเปลี่ยนไปนะครับเรียงลำดับคือเรียงตามสายเงี้ยอย่างคอร์ด C ฟอร์มเนี้ย มันจะเป็น C E G C E นะครับนับสาย 5 ตัวเบสลงมาพอเรามาฟอร์มเนี้ย ก็ดูตามฟอร์มที่ผมเขียนไว้เลยนะครับ การเรียงลำดับมันก็จะเปลี่ยนมาเป็น C G เห็นไหมเปลี่ยนมาละ C G C อย่างเงี้ยเปลี่ยนมาแล้วก็มาตัว E แล้วก็มาตัว G นะครับมันก็คือการ voicing chord นะครับ แล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีโน้ต3ตัวนี้วนซ้ำๆซ้ำๆเปลี่ยนระดับเสียง มันจะดูสูงขึ้นเพราะมันเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว ต่อมานะครับต่อมาฟอร์มนี้ถ้าจับเต็มๆนะเนี่ยผมเขียนตารางคอร์ดอันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเล่นแบบนี้นะอันนี้ถ้าจับเต็มๆแต่ว่าผมอยากอธิบายให้เจ้าเข้าใจง่ายๆก่อนก็เลยเขียนให้จับเต็มๆไว้ เป็นแบบนี้ อันนี้คือเก็บตัวเบสด้วยแต่ถ้าจับง่ายๆเลย นะครับไม่เก็บตัวเบสนะ ก็เป็นแบบนี้ นะครับก็เหมือนเดิมการเรียงลำดับโน้ต ฟอร์มต่อมาครับทาบ ฟอร์มต่อมาครับ เห็นไหมมันจะวนตรงเนี้ยคล้ายๆฟอร์มนี้ละ แค่เอานิ้วชี้มาทาบปิดนะฮะ ฟอร์มต่อมาครับก็วนเหมือนเดิม ฟอร์มต่อมา ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในการจับคอร์ด C major ทั่วคอนะครับมันก็ใช้วิธีนี้กับทุกคอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็น major minor นะครับทั้ง 12 คีย์นะฮะเราก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับแล้วก็ในคอร์ดที่เป็นคอร์ดทาบเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคอร์ดนี้ คอร์ด C major ฟอร์มเนี้ย นะครับถ้าเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกโดยยังจับฟอร์มนี้เหมือนเดิมอยู่มันก็กลายเป็นอีกคอร์ดหนึ่งแล้วนะครับอย่างเช่น C เลื่อนออกถ้าเลื่อนออกความหมายของผมคือทำให้เสียงต่ำลงนะ ก็กลายเป็น B เลื่อนออกอีก B flat เลื่อนออก A เลื่อนออก A flat เลื่อนออก คอร์ด G อย่างนี้นะครับหรือถ้าเลื่อนเข้ามาที่ C เลื่อนเข้า C sharp เลื่อนเข้าอีก D เลื่อนเข้าอีก D sharp เลื่อนเข้าอีก E ประมาณนี้นะครับมันก็เป็นฟอร์มคอร์ดทาบที่เราสามารถเดินหน้าถอยหลังได้เท่านั้นเองนะฮะโอเคคลิปนี้ก็เป็นความรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับจับคอร์ด C เนี่ยพยายามจับให้ได้ทั่วคอกีตาร์นะครับ ลองฝึกซ้อมดูครับสวัสดีครับ